สวัสดีค่ะ พบกับเลดี้ผีแดงกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ 10 นักฟุตบอลที่หล่อที่สุดตลอดกาลพวกเขาเนี่ยไม่เพียงแค่มีฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมนะคะ แต่ยังมีเสน่ห์ที่ทำให้แฟนบอลทั่วโลกหลงรัก มีใครกันบ้างไปดูกันเลย คนแรกนะคะตำนานของจริงเลยคนนี้เดวิดเบคแฮมอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษค่ะที่โด่งดังจากความสามารถในการเปิดบอลและยิงฟรีคิกสุดคมเบคแฮมเริ่มต้นอาชีพกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต่อมานะคะเขาย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริด LA Galaxy AC มิลาน ปารีสแซงต์แชร์กแมง นอกจากฝีเท้าแล้วนะคะเขายังเป็นไอคอนด้านแฟชั่น และเป็นที่รู้จักในฐานะสามีของวิกตอเรียเบคแฮม คนต่อไปนะคะไม่ต้องแนะนำกันให้ยืดยาว CR7 คริสเตียโน โรนัลโด นักเตะระดับตำนานที่มีทั้งความสามารถและหน้าตาหล่อเหลา โรนัลโดเริ่มต้นอาชีพกับ Sporting Lisbon ก่อนจะสร้างชื่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เรอัลมาดริด ยูเวนตุส และปัจจุบันเล่นให้กับอัลนาเซอร์ เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์ 5 สมัย และเป็นเจ้าของสถิติยิงประตูมากที่สุดในทีมชาติ ด้วยหุ่นสุดเฟิร์มและลุคที่ดูดีทุกมุมทำให้เขาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าระดับโลกมากมาย คนที่ 3 เปาโล มาลดินี ถ้าพูดถึงนักบอลอิตาลีที่ทั้งหล่อและเก่งก็คงหนีไม่พ้นเขา ตำนานกองหลังเอซีมิลานและทีมชาติอิตาลี มัลดินีใช้เวลาทั้งอาชีพกับ AC มิลานและคว้าแชมป์เซเรียอา 7 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 5 สมัย เขาเป็นกัปตันทีมที่มีความเป็นผู้นำสูงและมีสไตล์การเล่นที่สง่างามสุดๆ ด้วยใบหน้าคมเข้มแบบอิตาเลียนและความสุภาพทำให้เขากลายเป็นไอดอลของแฟนบอลหลายคน คนต่อไปนะคะ คนที่ 4 โอลิวิเย ชิรูนะคะกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่ไม่เพียงแต่ยิงประตูได้คมกริบแต่ยังมีใบหน้าหล่อเข้มสุดๆ ชิลูสร้างชื่อเสียงกับมงเปรเย่ก่อนจะย้ายไปอาร์เซนอล เชลซี เอซีมิลาน เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีบทบาทสำคัญในการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2018 ของฝรั่งเศส ลุคเคร่งขรึม หนวดเคราเข้มๆ ทำให้เขาเป็นขวัญใจสาวๆทั่วโลก คนที่ 5 ริคาโด กากา เพลย์เมคเกอร์หน้าหล่อจากบราซิลที่เคยคว้าบัลลงดอร์และเป็นที่รักของแฟนบอลทั่วโลก กากาเริ่มต้นกับเซาเปาโลก่อนจะย้ายไปเอซีมิลานและสร้างชื่อเสียงด้วยสไตล์การเล่นที่พลิ้วไหว เขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2007 และเป็นนักเตะที่มีบุคลิกอ่อนโยน น่ารักหล่อสะอาด สไตล์ผู้ชายอบอุ่น เรียกได้ว่าเป็นสามีแห่งชาติของสาวๆทั้งหลาย คนที่ 6 มาโก อาเซนซิโอ ปีกหน้าหล่อจากสเปนที่มีสไตล์การเล่นและรูปร่างหน้าตาโดดเด่น อาเซนซิโอ เริ่มต้นกับมายอร์กาก่อนจะถูกเรอัลมาดริดดึงตัวไป เขามีทักษะการยิงไกลที่ยอดเยี่ยม และเคยเป็นกำลังสำคัญในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยหน้าตาหล่อสะอาดและสไตล์หนุ่มสเปนแท้ๆทำให้เขาเป็นที่จับตามองของแบรนด์แฟชั่นหลายแห่ง คนที่ 7 เฟอร์นันโด ตอเรส หรือที่แฟนบอลเรียกว่าเอลนิโยเป็นกองหน้าที่ทั้งหล่อและอันตรายในสนาม ตอเรสสร้างชื่อกับแอตเลติโกมาดริดก่อนย้ายไปลิเวอร์พูล เชลซี และเอซีมิลาน เขามีส่วนสำคัญในการพาสเปนคว้าแชมป์ยูโร 2008 และฟุตบอลโลก 2010 โดยรอยยิ้มมีเสน่ห์และลุคสบายๆทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆทั่วโลก คนที่ 8 เจอราร์ด ปีเก้ เซนเตอร์แบ็กสุดเท่จากบาร์เซโลนาที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา ปีเก้คว้าแชมป์มากมายกับบาร์เซโลนารวมถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแชมป์โลกกับทีมชาติสเปน เขามีบุคลิกสุขุม ฉลาดและเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ อีกทั้งยังเคยเป็นแฟนของศิลปินชื่อดังอย่างชากิล่า ยิ่งทำให้เขาโด่งดังในระดับโลก คนที่ 9 ฮาเมส โรดริเกซ เพลย์เมคเกอร์หน้าหวานจากโคลัมเบีย ที่เคยสร้างกระแสฮือฮาในฟุตบอลโลก แจ้งเกิดจากฟุตบอลโลก 2014 โดยลูกยิงสุดสวย และคว้าดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์ เขาเล่นให้กับเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก และปัจจุบันยังคงโลดแล่นในวงการฟุตบอล โดยหน้าตาหล่อหวานและบุคลิกที่ดูอบอุ่นทำให้เขามีแฟนคลับมากมาย คนที่ 10 ดาวิด ชิโนลา อดีตปีกสุดหล่อจากฝรั่งเศสที่มีสไตล์การเล่นและเสน่ห์เหลือหลาย เคยเล่นให้ปารีสแซงต์แชร์กแมง นิวคาสเซิล และท็อตแนมฮอตสเปอร์ เขามีสไตล์การเล่นที่พริ้วไหวและเป็นขวัญใจแฟนบอลยุค 90 ด้วยผมยาวสลวยและลุคเซอร์สุดเท่ทำให้เขาเป็นไอคอนแห่งวงการฟุตบอลยุคหนึ่ง และนี่ก็คือ 10 นักฟุตบอลที่หล่อที่สุดตลอดกาล ใครคือคนที่คุณชื่นชอบที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง เลดี้ผีแดงกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ